ในวิดีโอนี้เราจะพาไปรู้จักเรือบรรทุกเครื่องบิน HMS Albion R07 หนึ่งในเรือรบระดับตำนานของราชนาวีอังกฤษ ที่มีบทบาทสำคัญทั้งในยุคหลังสงครามโลกครั้งที่2และในช่วงสงครามเย็น แม้ปัจจุบันถูกปลดประจำการไปแล้ว แต่ประวัติของเรือลำนี้ยังเป็นที่กล่าวถึงในวงการทหารเรือทั่วโลก ประวัติความเป็นมา HMS Albion R07 เป็นเรือบรรทุกเครื่องบินชั้น Centaur Class สร้างขึ้นในช่วงปลายสงครามโลกครั้งที่2และเข้าประจำการอย่างเป็นทางการในปีค.ศ. 0.1954 เธอถูกออกแบบให้เป็นเรือบรรทุกเครื่องบินขนาดกลาง แต่มีความยืดหยุ่นสูงสำหรับการปฏิบัติการทั้งโจมตี ป้องกันและสนับสนุนกองกำลังทางเรือ การออกแบบและสมรรถนะ เรือลำนี้มีความยาวประมาณ 224 เมตร สามารถบรรทุกเครื่องบินปีกตรึงและเฮลิคอปเตอร์รวมหลายสิบลำ นอกจากนี้ยังมีดาดฟ้าบินแบบ Angle Flight Deck ซึ่งเป็นเทคโนโลยีล้ำสมัยในยุคนั้น ทำให้สามารถบินขึ้นลงพร้อมกับการปฏิบัติการด้านหลังเรือได้อย่างมีประสิทธิภาพ เครื่องยนต์ของ HMS Albion สามารถทำความเร็วได้มากกว่า 28 นอตช่วยให้เรือขนาดใหญ่สามารถเคลื่อนที่ได้รวดเร็วตามภารกิจ ภารกิจสำคัญ การปฏิบัติการทางทหาร HMS Albion เข้าร่วมภารกิจหลายครั้งในช่วงสงครามเย็น โดยเฉพาะปฏิบัติการในตะวันออกกลางและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หนึ่งในภารกิจที่โดดเด่นคือการสนับสนุนปฏิบัติการใน Suez Crisis ปี 1956 ซึ่งแสดงศักยภาพการรบและการเคลื่อนกำลังของเรือได้อย่างชัดเจน การเปลี่ยนบทบาท ในช่วงปลายทศวรรษ 1960 เธอถูกปรับบทบาทจากเรือบรรทุกเครื่องบินโจมตี มาเป็นเรือเอกพลขึ้นบกแบบเฮลิคอปเตอร์ Commando Carrier เพื่อสนับสนุนการส่งกำลังพลสู่ฝั่ง ซึ่งเหมาะกับสถานการณ์การรบยุคใหม่มากยิ่งขึ้น ความสำคัญต่อราชนาวีอังกฤษ แม้ HMS Albion จะไม่ได้เป็นเรือบรรทุกเครื่องบินขนาดยักษ์เหมือนรุ่นใหม่ๆ แต่เธอเป็นหนึ่งในเรือที่ช่วยสร้างมาตรฐานให้ราชนาวีอังกฤษพัฒนาสู่กองเรือสมัยใหม่ บทบาทหลากหลายความยืดหยุ่นในการใช้งานและความทนทานทำให้เรือลำนี้เป็นที่จดจำของกองทัพและนักประวัติศาสตร์การทหาร ปลดประจำการ หลังจากรับใช้ชาติยาวนานกว่า 20 ปี HMS Albion R07 ถูกปลดประจำการในปีค.ศ. 0.1973 และถูกขายเพื่อรื้อถอนในภายหลัง แต่ความทรงจำและผลงานการปฏิบัติการยังคงถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ บทสรุป HMS Albion R07 ไม่ใช่แค่เรือรบแต่คือสัญลักษณ์แห่งยุทธศาสตร์ทางทะเลในช่วงสงครามเย็น เธอแสดงให้เห็นถึงการปรับตัวของกองทัพเรืออังกฤษตามยุคสมัย พร้อมทิ้งมรดกด้านเทคโนโลยีและยุทธวิธีไว้ให้เรือรุ่นหลัง ได้เรียนรู้และพัฒนาต่อยอดจนถึงปัจจุบัน